เสียงกล่าวคำไหว้ครูที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเหมือนคำขอบคุณที่นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ร่วมกันแสดงความเคารพต่ออาจารย์ในพิธีไหว้ครู ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Colorful Creative ไหว้ครู Ceremony แต้มสีสร้างสรรค์สืบสานพิธีไหว้ครู ซึ่งได้ถูกปรับรูปแบบให้มีความทันสมัยเข้ากับยุค Generative AI มากขึ้น โดยตั้งแต่เริ่มเข้างานนะคะ นักศึกษาสามารถออกแบบพานไหว้ครูด้วยตนเองบนจอ Interactive และมีการประกวดพานไหว้ครู AI ซึ่งถือเป็นการใช้ทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เข้ามารังสรรค์งานศิลปะ เพื่อแสดงความเคารพนบนอบต่อครู ซึ่งน้องๆนักศึกษาก็สามารถทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
พิธีไหว้ครูเนี่ยเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีมาอย่างยาวนาน เป็นพิธีที่ น้องๆไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา ทุกๆคนนะครับได้แสดงถึงความรัก ความเคารพ ความบูชาต่อพระคุณของครู ที่ทำให้เรามีงานมีอาชีพนะครับ แต่ไม่ว่า เวลาจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตามนะครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันนะครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยมีนโยบายเกี่ยวกับการส่งเสริมทักษะในศตวรรษที่ 21 นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้เทคโนโลยี แน่นอนว่า AI เป็นสิ่งหนึ่งที่จะมีบทบาทอย่างมากกับการทำงานของน้องๆ นักศึกษาในปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นเนี่ยทางฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์นะครับ ร่วมกับกองพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์และองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น พวกเราได้ร่วมกันนะครับ สร้างคอนเซปต์ในเรื่องของการไหว้ครูโดยการนำเป็นพาน AI ที่ออกแบบโดยคอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านไอเดียและคำสั่งของน้องๆนักศึกษา รวมถึงเรื่องของการทำกรวยไหว้ครูนะครับ ซึ่งเป็นกรวยดอกไม้ที่หลายๆ คนน้องๆที่มาร่วมนะครับ ก็สร้างสรรค์ด้วยตัวเอง แล้วก็มอบให้กับ คณาจารย์ผู้บริหารต่างๆ ที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ ก็ถือว่าในปีนี้พิธีไหว้ครูของเรานะครับ เป็นพิธีไหว้ครูที่มีความทันสมัย แต่ยังคงรักษารากฐานวัฒนธรรมของประเทศไทยของเราอันดีงามอยู่
นอกจากการใช้ AI นะคะเข้ามาแล้วยังมีกิจกรรม Floral Devotion กรวยดอกไม้รัก โดยให้นักศึกษานะคะได้ออกแบบกรวยดอกไม้ด้วยตนเอง และนำไปมอบให้กับครู และเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครูกับศิษย์ให้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น และนักศึกษานะคะยังได้รับคำอวยพรดีๆ ที่จะใช้เป็นแนวทางในการศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นต่อไป การจัดพิธีไหว้ครูในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นการจัดพิธีไหว้ครูที่สอดคล้องกับยุคและสมัย ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น อบอวลไปด้วยความรักความศรัทธา ระหว่างลูกศิษย์และครูที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ